สวัสดีจ้าแอลจ้าสองเหมือนกันล่อยจ้าเหมือนจ้าวันนี้มาเจอกัาแฟอีกแล้วเนาะจ้าเนาะมันนี้ก็เป็นวันหยุดของแอลอีกมือนึงแต่ว่าแอลก็บ่ได้หยุดิดอกจ้าเพราะว่าแอลจะต้องทำความสะอาดระเบียงหลังบ้านแอลนะคะระเบียงหลังบ้านประเทศเยอรมันหรือว่าภาษาเยอรมันก็จ้าเอิ่นว่าทารัสเสือนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแอาจจะมาตาความสะอาดเพราะว่าช่วงหนาหนาวแอลได้ง่ายดอกไม้เข้าไปไว้ในบ้านแอลนะคะแล้วก็โต๊ผูกโต๊ะปกเก้าอี้นี่แอลก็จะปุกปิดไว้ช่งช่วงที่แอลจะต้องทำความสะอาดแล้วก็มา แรงระเบียงหลังบ้านแอลหรอจา้าเดี๋ยวมาเบิ่นงกันนะคะว่าแอลจะจัดระเบียงหลังบ้านของแอลแบบใดมีต้นไมอ้อีหะไรออกมาไวของนอกเนะจา้าเนาะเดี๋ยวมาเหตุําการนะคะสภาพระเบียงหลังบ้านแอลช่วงนี้กะรู้สึกว่าบจา่จะระเบียบปันไหนบ่จ,จะสะอาดปันไหนแอลต้องเห็นละไปเดี๋ยวลงมือเหตุําการจ้าเนี่ยคือระเบียงหลังบ้านแอลเนาะเดี๋ยวแอลจะต้องทำความสะอาดก่อนเนะจา้าเนาะเพราะว่าช่วงหนาหนาวนี้แอลบได้ทำความสะอาดมันก็เลยได้เวลาแล้วเนอจ้า ชงผักพร่อของแอลนะคะแอลจะต้องทำความสะอาดนะคะล้างผืนระเบียงไม้กวดใบไม้ปัดยักษ์ใหญ่นะจ๊ะดอกไม้นะคะกะมีบางชนิดเนาะที่แอลเริ่มปลูกแล้วเริ่มจัดแล้วนะจ๊ะเนาะส่วนทางนี้ก็จะเป็นมุมนนําพูของแอลมุมหน่อยๆของแอลนี่แหละมุมผักพร่อเนาะส่วนทังนี้แอลก็ค้นของของแอลออกไปไว้ขางนอกเพราะว่าแอลจะต้องทำความสะอาดนะคะจักรยานคูใจของหน่อยแอลนะคะ คนคนก็อยูของลางคุณละจ้าอากาศช่วงนี้ก็บ่ห้อนบ่หนาวล่มผัดบ่อยๆเนาะจ้าเนาะนะคะเดี๋ยวเข้ามาเห็ดทุ่กันเนาะ เดี๋ยวเาขามาเบ่งสภาพกนทาความสะอาดนะคะกนจัดระเบียงหลังบานของแอลเนาะจ้าเนาะสภาพเบ่งบ่อคอยจะได้เลยเพราะว่าใบใหม่ตั้งแต่ปีกายบัพืชปัดบ่บนันในกลัวเลยจ้านะคะโตกับพันธุ์แอลออกเลยนะคะต้นไม้ต้มสมจีต้ตนสมจีของแอลใหญ่ามาอยู่หลังบานแห้วจ้านะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแอลออกมาไวห้างนอกเนาะอันนี้คือต้นต้นสมจีต้ตอนอ่าใบบกกูของแอล อันนี้ก็คือเพียดําหวานอเดาจะตตรงทําความสะอาดมันเพราะว่ามันทำราปรปลูกเสาแอลนะคะเดี๋ยวห้าส่วนขุนก็นจะปลูกดอกดาวเรื่องหนาบานนะจนะ๊ะเนาะหนาที่ไฟหนาที่มันมือนี่คคนาลูกเมีย <laughs> คุกมาอัน

Meine. So meinst du? Wunderbar. Ich bin schön 2,50 Euro. 50. Nee, heute nicht. Warum nicht? Neuer Stiel, von mir persönlich. Ja, hat du sehr schön gemacht. Tschüss. Aber Tag jedes sind nicht alle aufgegangen. Warum ist die Kuchen? Das Wetter. Ja, wa? Hm. Vielleicht war der Samen nicht reif genug, ne? Alles möglich, jawohl. Löcher. Ja. Oh, Und die wächst doch nicht อ ا, yeah. er, dog, ่ะยาเบียดอกดาวเรื่องขุนพ่อเองเนาะจ้าเนาะยาเอ็ดเวิร์ดชวนเมาสยาส่วนหน้าบ้านของแอลนะคะดอกกุหลาบพันปีสีแดงก็เริ่มบานแล้วสวยมากเลยจ้าเพื่อนจ้านะคะดอกกุหลาบกับพริไปแล้วนะคะส่วนนี้ก็คือดอกโอ้ยสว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 ยกุหลาบพันปี โหเด่ดเดนดอนเนาะจ้าเนาะนะคะสีสวยสดใสมากเลยนะคะอ่าโอเคกุหลาบของแอลก็เริ่มโป้งแล้วนะ,ะคะกุหลาบเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าปีนี้ดอกกุหลาบของแอลจะสวยงามคือจังปีก่ายมอเนาะจานะ้าเนาะนี่สวนหน้าบ้านของแอลนะคะมันมีเวลาเห็ดเลยจ้าเพื่อน นี่แต่เวลาทำงานเห็ลูกค้าหาเงินก่อนนะจ๊ะเนาะเสื้อมนี่ขุนกะจะมาปลูกดอกดาวโรยนะคะดอกดาวเรืองตรงเนี้ยแต่ก้อนนี้อาจจะปลูกดอกไม้เองนะแต่ว่าปีนี้เอาบม่มีเวลาหรอกอะเพอยากจะปลูกหลายให้ขุนรับหนาทีหนีแท้นนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีครับอันนี้คืออ่ ว่าจะเพื่าผักลืมผัวนะคะผักลืมผัวเนาะควรก็จะต้องความสะอาดแล้วก็เอาไปให้ไก่เพื่อนกินนะจ๊องเพื่อนเพื่อนก็บอเอาทินะ้งเนาะคลิปโนดีฮือหนาเนาะโอเคโอเคนี่แหละจ้าวันหยุดของพวกเขากับแบ่งหน้าที่กันเนาะผู้นั่นเฮ็ดนี่ผู้นี้เฮ็ดนั่นตกใบตกแรงมากผัวและจ้าจังพอหนากันสองคนเท่า เดี๋ยวเราไปเห็นงานต่อนน้องบัตรนีนิเนาะระเบียงระเบียงหน้าบ้านแอลนะคะบาร์คองเอลอปลูกดอกอเกล้าเนียนเนาะนะคะกะโอเคมันจะกะ doing, ยาพี่เต์ยา Hier die ganzen Steine sind da. Ja, bitte, gerne. Die Steine erst rausnehmen? Ja, die Steine ausmachen, aber nicht wegschmeißen. Oder pflanze ich ein und du legst sie dir wieder rein? Alles klar, mag ich. Du pflanzen ein und die Koration mache ich selber. Okay? Dankeschön. Bis nach hier, ja? ส่วนมาทางมานแอวนะคะจะบ่มีรั่วกันผืนที่บ้านเนะาะจ้าเนาะนะคะจะปล้อยวางยังสีเลยก็มีคนถามมาทางมานแอวมีโจรนมีขโม,มยบอมันก,าจาก็จะอาจจะมีหั่วจาแต่ว่าแถวนี้มันก็บ่มีหลายเนาะ <c oughs> ผักชีล้อมอยู่นี่ก็จะเอื่มเป็นวัชพืชน,นะคะเพื่อนเกิดหลายเลยแต่ว่าแอลว่าท่านมีเวลาทำความสะอาดสวนของแอลก็จ้ามาหระจ้ะ ดี๋ยวให้มีเวลาจากน้อยเนาะช่วงนี้ดอกอ,อย่าลืมฉันก็ก,กำลังเกิดกำลังบานเลยนะคะพุ่นน่ะป้าหลังบานแอวนะคะเริ่มเขียวแล้วอีกบ่อกีดเย็นก็ได้เก็บเห็ดแล้วจ้าดอกไม่ก็เริ่มออกแหละดอกโฟก,กัสเมนิกนะคะดอกโสุสง ผูกเปยไว้ท่านอนเด้มื้อนี่จะมีเวลาได้นอนมาบุเบิ่งสภาพาการทำงานของแอลแหละพอดีเอาไปได้ต้นไม้จากบ้านล,ลูกค้ามาอีกต้นนึงก็เจ้าจะเอาทิ้งแอลก็เลยเก็บเข้ามาเลี้ยงเนาะจานะ้าเนาะเดี๋ยวแอลจะต้องเอาเขามาปลูกอีกอันนึงเนี่ยแต่เออดอกไม้ได้ลูกเลี้ยงมาแล้วต้นนึงจา้าเพื่อนโอเค จะได้ดอกไม้เพื่อนมากปูกไวและเบียงหลังบ้านเพื่อนโอ้โหสิสายอาทิตย์ดู Wow, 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 wow. So, so, ich sag ja, der hat Mann. Du Beine. Deswegen hab ich, guck mal hier, meine Stiefel an. Ah ja, danke. Ja, so, was machst du denn hier? Ich muss nach unten Was denn? Nein, die Eimer brauchen die hilft dir. Nein, ich meine die Hose. Was für Hosen? Hier. Hier, hier. Ja, da kommt die noch. Guck mal da.

Do you want to know? <laughs> well, I'm thinking about you, and I think I have to listen. Cause <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. ข้อดีแอลใดจนใบม่มาจากบ้านลูกค้าจ้าลูกค้าพนธิงเนาะแอลก็เลยจะเอามาปลูกประดับระเบียงหลังบ้านแอลนะคะก้อนที่แอลจะปลูกเนี่ยจะต้องตัดขาดมันออกกอนนะคะเอาหากมันออก,กนิดน้อยเพื่อที่จะาหายมั่นดูดน้ำดูดอาหารได้นะจ้าเนาะนะคะ เจ,จ้าเด็ดตัดรากมันออกแล้วเดี๋้เอาเจ้ามาปลูกใตยกระถางต้นใหม่เนาะ มาเบงมาบานี่บานแอ่วแบบนี้ จ้าเพื่อนๆจ้าจำกัน,นเลยป่ะจ้านี่ก็คือต้นตกล้วยเนน้อยที่เอวแยกมาปลูกเมื่อปีที่แล้วเนาะจ้าเนาะเด mm ี๋ยวนี้ปีนี้มันไงพ่อที่จะแยกต้นหรือจ้าเ mm hmm. ดี๋ยวเอวจะเอามาปลูกใส่กระถางนี่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันจะ,จะเจริญเติบโตให้เอวบอัวนะฮะโอเคนี่รากมันก็ออกแล้วเนาะ มาเบิ่งกัน,กนว่ามันจะแตกนอให้เอาอีกบอสเนาะสุขจิพ่อ สร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าระเบียงหลังบ้านแอลนะคะเมื่อช่วงหนาหนาวนี่แอลก็จะเก็บต้นไม้ดอกไม้ของแอลนะคะไปเข่าไปไว้ในบ้านน้วก็เก้าอี้แอลก็จะเก็บลมการพอถึงหนาหอนแล้วนะคะนั่งข้างนอกได้แล้วแอลก็จะเอาออกมาจาัดดูระเบียงหลังบ้านแอลนะคะกลับมาจากที่ทางานแล้วแอลก็จะได้นั่งพักผ่อนนะคะเห็นไหมคะตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึง่งเนาะที่แอลเห็นให้มันหล,ล่มรื่นนะคะต้นไม้ที่แอลเอามาจากบา,าูกค้าหรือว่าลูกค้าเอาทิ้งแล้วแอ จะเอามาปลูกใส่กระถางต้นใหม่นะคะปรับปรุงใหม่เนาะก็เป็นทีอีกมุมหนึ่งทีล่ลมรื่นจ้านะคะข้างหลังนั่นก็คือเตาผิงไฟนะจ้าถ้าอากาศมันเย็นๆนะคะแอลนางเหลนอยู่ระเบียงหลังบ้านอากาศดีนิึงสีแอลก็ก่อไฟผิงใน้จเพื่อนๆจ้านะคะเห็นบ่มุมเห็ดมุมบางๆให้เป็นมุมอ่มรื่นอีกมุมหนึ่งนะจ้าเนาะทางนั่นก็จะเป็นอ่ามุมดอกไม้แอลมุมสะเดนอยแอลนะคะ ดินน้ำรมไฟต้องมีให้ครบอยู่ในสวนแอลจานะคะดอกกุลงกุหลาบกับกำลังปริกำลังบานนะจ้านอติมาติดกับกำลังเกิดนะคะนี่เลยบัวแอลกับกำลังจะออกเนาะนะคะพลิ่ายไปกับเสียงน้ำนะคะส่วนมุมทางนี้แอลกัเอาสมจีของแอลเอามาไว้ในระเบียงหลังบ้านแอลนะคะสมจีเนาะแอลก็จะเห็นเป็นมุมมุมไปนะคะนี่เลย จักรยานนอยแอวกะจอดอยู่ระเบียงหลังบ้านที่เก้าเนาะเห็นบะคะก้อนหน้านี่ห <c> ก <oughs> เป็นมุมนางเห่ินเดียแล้วจ้งเพื่อนจ้านะคะมุ่มไม่สําหรับกอฟื้นใตเตาผิงกะจัดเป็นมุ่มหน่นอยๆนะคะมีต้นไมเอียงกะเอาวางเลย <c oughs> นะคะต้นกล้วยแอวกะปลูกว้เนาะนะคะตน้ตนคารเมลาต้นดอกไม้ต้นสมจีดนั่นแหละ เดี๋ยวจักหน่อยกุหลาบเลื่อยกะจะออกใบแล้วออกดอกแล้วนะจ๊ะเนาะนี่ก็คือวิวทิวทัศน์หลังบ้านแอวนะคะนางยุระเบียงหลังบ้านกะเห็นสวนดอกไม้สวนพักแอวนอะค่อนข้าไปน้ำกันจังเปื่อนจ้านะคะ จ้าเป้งไหนจ้าแอลทำความสะอาดระเบียงังบานแอลจัดเป็นมุมที่ลมเลื่นจักน้อยอนะคะหมักไผ่หมักมันเนาะเพราะว่าจะเห็นอย่างเจ้าเพื่อนสใส่จะทํใช้ยจทําทนะคะรักในสิ่งที่เราทาทาในสิ่งที่เราชอบและสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างเจ้าเพื่อนจะอิสระนะคะไม่ใช่การบินไปรอบโลกจะอิสระคือการบินในโลกแบบที่เราต้องการรักในสิ่งที่เราทาคะ่ะแล้วเราจะมีความสุขนะคะรักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบาย